สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2563 นะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ร่วมด้วยท่านอดีตประธานสภาเขตจอมทอง3สมัยนะครับหรือว่าอันนี้โกบอของพวกเรานะครับผม วันนี้มาลงเคสที่ 1866 นะครับ เป็นเคสของคุณยายผาจิตละตรีนะครับ อายุ 70 ปีตรงนี้เรียกว่าซอยสุเหร่าสวนพลูนะครับ อาการของท่านเป็นเส้นเลือดตีบไม่ใช่เส้นเลือดในสมองแตกนะครับ ตอนนี้ก็กลับมารักษาตัวที่บ้านนะครับผมก็ ร้องขอเป็นแพมเพิร์สไซส์ M นะครับ แบบแปลกแล้วก็เป็นรถเข็นครับวันนี้ทางพี่นิ่มก็ได้มามอบแต่พี่นิ่มกลับไปนะครับ
ครับผมรู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนคุณป้าครับ แล้วก็วันนี้ได้นำแพมเพิร์สมามอบให้เพื่อ ทุ่นค่าใช้จ่ายให้กับครัวเรือนของคุณป้าไปให้ครับ แล้วก็มามอบรถเข็นเผื่อคุณป้าจะได้ออกไปข้างนอกไปโรงพยาบาลหรือจะเดินทางตรงไหนก็จะสะดวกยิ่งขึ้นครับ
ครับแล้วก็มีพี่สมรเป็นคนดูแลนะครับแต่พี่สมรกล่าวเลยนะครับที่วันนี้พี่นิ่มได้เอาของมาให้ครับ
ก็ขอกล่าวขอบคุณ
นิ่ม
พี่นิ่มนะคะ ที่มากรุณามาเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ ผู้ยากไร้นะคะ ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
พี่ท็อปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยังไงก็ขอฝากพี่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่ร่วม ทำบุญกันเข้ามานะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ